ข้อที่ สาม การเดินเข้ารับปริญญา ให้บัณฑิตแถวแรกทั้งแถวด้านซ้ายและแถวด้านขวามือยืนพร้อมกัน หมุนตัวไปทางด้านซ้าย ถอดหมวกด้วยมือซ้ายและวางไว้บนเก้าอี้ แล้วเดินไปตั้งแถวเพื่อรอขึ้นเวที การเดินไปตั้งแถวให้บัณฑิตทางด้านซ้ายของเวทีเดินออกจากแถวที่นั่งไปทางด้านซ้ายมือ และเดินไปตั้งแถวทางด้านข้างของเวที สำหรับบัณฑิตที่อยู่ทางด้านขวาของเวที ให้เดินออกจากแถวทางด้านซ้ายมือ และเดินอ้อมไปด้านหลังของแถวที่นั่งสุดท้ายของบัณฑิตเพื่อไปต่อแถวเมื่ออธิการบดีกล่าวรายงานจนถึงคำว่า บัดนี้ ให้บัณฑิตคนแรกเดินนำแถวไปหยุดยืนตรงตำแหน่งที่หนึ่ง และคนต่อไปเดินตาม เมื่ออธิการบดีจบการรายงาน คณบดีจะออกมาขานชื่อบัณฑิตเพื่อเข้ารับปริญญาบัตร เมื่อคณบดีกล่าวถึงคำว่า ดังรายนามต่อไปนี้ ให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง เดินนำแถวมายังตำแหน่งที่สองแล้วหยุดยืน การทำความเคารพและการเข้ารับปริญญาบัตร เมื่อคณบดีขานชื่อให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ตำแหน่งที่สองทำความเคารพทั้งบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิง ทำความเคารพด้วยการคำนับ หลังจากทำความเคารพแล้วให้เดินไปยังตำแหน่งที่สามเพื่อรับปริญญาบัตร หลังจากนั้นให้บัณฑิตที่รับปริญญาบัตรจากประธานเรียบร้อยแล้ว ถอยหลังเฉียง สี่สิบห้า องศา แล้วหยุดยืนตรงตำแหน่งที่สี่ ในขณะเดียวกันคณบดีจะขานชื่อบัณฑิตที่อยู่ตำแหน่งที่สองเข้ารับปริญญาบัตรที่ตำแหน่งที่สาม เมื่อบัณฑิตที่เข้ารับปริญญาบัตรจากประธานก้าวถอยหลังให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ตำแหน่งที่สี่หมุนตัวไปด้านขวาแล้วเดินลงจากเวทีเพื่อกลับเข้านั่งประจำที่ด้วยอาการสำรวมและมือขวาถือปริญญาบัตร ถ้าเป็นบัณฑิตที่อยู่แถวทางซ้ายของเวทีให้เดินอ้อมไปด้านหลังแถวที่นั่งสุดท้ายของบัณฑิตเพื่อกลับเข้าที่นั่ง สำหรับบัณฑิตที่นั่งทางด้านขวาของเวทีให้เดินไปยังแถวที่นั่ง ก่อนที่บัณฑิตจะนั่งลงให้บัณฑิตโค้งคำนับไปทางประธานแล้วจึงสวมหมวกโดยให้พู่หมวกห้อยอยู่ทางด้านซ้าย การเดินเข้ารับปริญญา ให้บัณฑิตแถวแรกทั้งแถวด้านซ้ายและแถวด้านขวามือยืนพร้อมกัน หมุนตัวไปทางด้านซ้าย ถอดหมวกด้วยมือซ้ายและวางไว้บนเก้าอี้ แล้วเดินไปตั้งแถวเพื่อรอขึ้นเวที การเดินไปตั้งแถวให้บัณฑิตทางด้านซ้ายของเวทีเดินออกจากแถวที่นั่งไปทางด้านซ้ายมือและเดินไปตั้งแถวทางด้านข้างของเวทีสำหรับบัณฑิตที่อยู่ทางด้านขวาของเวทีให้เดินออกจากแถวทางด้านซ้ายมือและเดินอ้อมไปด้านหลังของแถวที่นั่งสุดท้ายของบัณฑิตเพื่อไปต่อแถวเมื่ออธิการบดีกล่าวรายงานจนถึงคำว่าบัดนี้ให้บัณฑิตคนแรกเดินนำแถวไปหยุดยืนตรงตำแหน่งที่หนึ่งและคนต่อไปเดินตามเมื่ออธิการบดีจบการรายงานคณบดีจะออกมาขานชื่อบัณฑิตเพื่อเข้ารับปริญญาบัตรเมื่อคณบดีกล่าวถึงคำว่าดังรายนามต่อไปนี้ให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งเดินนำแถวมายังตำแหน่งที่สองแล้วหยุดยืนการทำความเคารพและการเข้ารับปริญญาบัตรเมื่อคณบดีขานชื่อให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ตำแหน่งที่สองทำความเคารพทั้งบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงทำความเคารพด้วยการคำนับหลังจากทำความเคารพแล้วให้เดินไปยังตำแหน่งที่สามเพื่อรับปริญญาบัตรหลังจากนั้นให้บัณฑิตที่รับปริญญาบัตรจากประธานเรียบร้อยแล้วถอยหลังเฉียง สี่สิบห้า องศาแล้วหยุดยืนตรงตำแหน่งที่สี่ในขณะเดียวกันคณบดีจะขานชื่อบัณฑิตที่อยู่ตำแหน่งที่สองเข้ารับปริญญาบัตรที่ตำแหน่งที่สามเมื่อบัณฑิตที่เข้ารับปริญญาบัตรจากประธานก้าวถอยหลังให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ตำแหน่งที่สี่หมุนตัวไปด้านขวาแล้วเดินลงจากเวทีเพื่อกลับเข้านั่งประจำที่ด้วยอาการสำรวมและมือขวาถือปริญญาบัตร ถ้าเป็นบัณฑิตที่อยู่แถวทางซ้ายของเวทีให้เดินอ้อมไปด้านหลังแถวที่นั่งสุดท้ายของบัณฑิตเพื่อกลับเข้าที่นั่งสำหรับบัณฑิตที่นั่งทางด้านขวาของเวทีให้เดินไปยังแถวที่นั่งก่อนที่บัณฑิตจะนั่งลงให้บัณฑิตโค้งคำนับไปทางประธานแล้วจึงสวมหมวกโดยให้พู่หมวกห้อยอยู่ทางด้านซ้าย